สวัสดีครับ มื้อนี้มาพ้อกันเด้อพี่น้องนะครับ กับเจ้าฟอร์ดนะครับฟอร์ด ตัว XL ปี 2018 หรือปี 61 พี่น้องเป็นตัวแคปยกสูงโรงงานเกียร์ธรรมดาเครื่อง 2.2 นะครับคันนี้เป็นรถมือเดียวป้ายแดงเด้อพี่น้องนะครับ ลำดับที่ 2 คือเป็นเจ้าของร้านนะครับลำดับที่2บ่ต้องไล่เด้อพี่น้องเป็นว่าคันนี้มาจากเพชรบูรณ์เด้อพี่น้องเป็นรถมือเดียวป้ายแดงนะครับอ่ะมาชมของเครื่องก่อนครับ รายงานชัดเจนหมดนะครับฝากระโปรงเด้อพี่น้องฝากระโปรงเดิมนี่ครับฝากระโปรงเดิมนะครับ แผ่นกันความร้อนมีหยังอยู่ครบเบิดนะครับนี่ครับ มีสปอร์ตนะครับทุกอย่างนี่ครับโลโก้ฟอร์ดนะครับอันนี้คือฝาแท้นะครับฝากระโปรงแท้นะครับ ก็คือบ่เคยเปลี่ยนฝาบ่เคยชนหนักมานะครับแต่ว่า เคยถอดมาแล้วฝากระโปรงนะครับเคยถอดแล้วนะครับถอดเพราะเก็บสีนะครับรถถอดเพราะเก็บสีนะครับ บ่แม่นว่าชนหนักเด้พี่น้องนะครับ น้ำสีชมพูกะ ใสๆอยู่นะครับเครื่องดีบ่พ่นบ่อายเด้อพี่น้องรถคันนี้วิ่งมา 170,000 กิโลนะครับ 170,000เด้อพี่น้อง กะแล่นบ่หลายบ่หน่อยจนเกินไปนะครับก็พอดีกับรถปี61เดี๋ยวนี้ก็ปี67แล่น6ปีนะครับกับปีละ 20,000 กว่ากิโลนะครับก็บ่ได้แล่นหลายกันกะเดียกะดอเด้อพี่น้องนะครับ เป็นสีเทานะครับเป็นสีเทามาชมรอบๆนะครับสีสันผมให้อยู่95 96%นะครับยางกะดีนะครับกะใช้ได้นะครับกะบ่ถึงกับขี้ลายนะครับแต่กะบ่ถึงกับไม่คัก นะครับ อันนี้ก็เป็นรอยยางอิหยังบ่นี่ผมก็บ่แน่ใจคือกันนะครับ บ่รู้ว่าเฮ็ดออกได้บ่นี่อาจจะได้เนาะ นี่คราบกาวนะครับเป็นคราบกาวบ่รู้ติดนะครับ เดี๋ยวผมเปิดให้เบิ่งนะครับนี่ภายในนะครับ ภายในรถแล่น170,000เด้อพี่น้องนะครับ เห็นบ่เข้าไป รถวิ่งมาแล้ว170,000นะครับถุงพลาสติกอยู่ครบเบิดนะครับทั้งสองฝั่งเลยนะครับทั้งสองฝั่งฝ้าเพดาน ใสสะอาดนะครับถุงพลาสติกหลังกะยังอยู่เลยพี่น้องนี่ ก็ยังติดอยู่นะครับกับเบาะนี่นะครับ เจ้าของเก่าลอกออกบ่เบิดนะครับเป็นเบาะผ้านะครับเป็นเบาะผ้านะครับเม็ดอาร์คนะครับฝั่งคนขับนี่ครับ อยู่ครบเบิดนะครับบ่ว่าด้านซ้ายด้านขวานะครับแผงประตูกับบ่ช้ำนะครับ เป็นรถมือเดียวนะครับก็ใส่มากก็จริงแล่น170,000ก็จริงแต่ว่าก็สภาพก็ยังบ่ได้แย่นะครับบ่ได้แย่เลยนะครับ สีสันก็มีรอยบ้างนิดๆหน่อยๆนะครับ ผมให้เลย96 97%อาจจะมีลักยิ้มน้อยๆนี่ครับจังซี่นะครับผมก็บ่ได้เก็บดอกนะครับเนี่ย มันก็บ่ได้น่าเกลียดเด้อพี่น้องนี่ครับบ่ได้น่าเกลียดนะครับ สีสันช่วงท้ายนะครับ นี่นะครับ พี่น้องมึงเม็ดอาร์คนะครับ นี่ เต็มๆเลยนะครับ มีทุกอย่างนะครับ นี่ เนี่ยครับเม็ดอาร์คนี่ครับนี่คือท้ายเดิมนะพี่น้องนี่นะครับเขาเบิ่งง่ายๆสิครับรถท้ายเดิมคันบ่เดิมนะครับก็จะมีการเก็บสีแล้วก็โปมาเรียบหมดเลยนะครับ ตอนนี้คือท้ายเดิมนะครับฝาท้ายเดิมนี่ครับเบิ่งสินะครับซีลทุกอย่างนะครับนี่คือมันบ่โดนกระแทกนะครับซีลทุกอย่างนะครับจะจากโรงงานจะเป็นแบบนี้นะครับยิกเบิ้งก็จะเป็นนุ่มๆนะพี่น้องนะครับ เบิ้งรอบกว้างๆนะครับ พี่น้องว่าสวยบ่สวย นะครับ ได้ตัวยกสูงโรงงานแล้วนะครับรถคันนี้ก็มีเก็บสีมาแน่ นะครับ เก็บสีมาเป็นบางชิ้นนะครับ แต่ไม่ได้เก็บทุกชิ้นนะครับให้เก็บสีมาประมาณ 4 ชิ้นนะครับ4ถึง5ชิ้นนะครับ เหล็กคัสซี่ตัวครับ คัสซี่บ่เป็นสนิมเด้อพี่น้องคัสซี่สวยนะครับคัสซี่สวยเลยนะครับ บ่เป็นสนิมบ่เป็นหยังนะครับ ฝั่งซ้ายนะครับ ฝั่งซ้ายเม็ดอาร์คทุกอย่างนะครับ อยู่ครบเบิดนะครับ สวยพี่น้องโครงสร้างรับประกันให้เลยนะครับ ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำหรือจมน้ำนะครับ เครื่องดีเกียร์ดีบ่พ่นบ่อายนะครับ กับตัว ฟอร์ดยกสูงโรงงานปี 2018 หรือปี 61นะพี่น้อง หรือปี 61 นะครับได้รถมือเดียวป้ายแดงเลขไมล์170,000นะครับอ่ะเดี๋ยวผมให้ราคาพิเศษนะครับ คันนี้นะครับ ปกติแล้วขายอยู่ 299,000เลยนะครับ ในคลิปนี้ผมจะให้ในราคานะครับ 270,000กับ5,000เด้อพี่น้อง 275,000ผ่อนอยู่ประมาณ5,500เด้อพี่น้องประมาณ5,500นะครับเครดิตดีออกรถผู้เดียวได้เลยนะครับบ่ต้องค้ำนะครับ แต่คัน ตอนนี้คันติดเครดิตได้อพี่น้องออกได้อยู่ครับ แต่ต้องดาวน์50%ดาวน์ครึ่งหนึงครับจังสิออกได้เด้อพี่น้องนะครับ ราคาเงินสด ราคาเงินผ่อนราคาเดียวกันนะครับ กับเจ้า Ford นะครับ ตัวยกสูงโรงงานตัวแคป 1.2 เกียร์ธรรมดา ปี 61เด้อพี่น้อง ฝากไว้นำครับ งวด 5,500นะครับ ฝากกดติดตาม กดไลค์กดแชร์นำในเด้อครับ เพื่อสิบ่ได้พลาดรถใหม่ๆผมอัปเดตเข้ามาเรื่อยๆนะครับ จะมีรถหลากหลายราคานะครับ หลากหลายสภาพนะครับ อาจจะเป็นราคาก่อนเก็บสภาพก็สิมีราคาตัดให้นะครับ ราคาเงินสดก็จะขายให้ถูกๆนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพจนำนะครับ เพจรถวีโมเดิร์นคาร์รถบ้านรถซิ่งอำเภอห้วยเม็กจังหวัดกาฬสินธุ์หรือสายด่วนมาหาผมนะครับ ที่เบอร์ 065 089 6968 065 089 6968 นะครับ สำหรับคลิปนี้ผม ลาไปก่อนนะครับ กับเจ้าฟอร์ดนะครับ ขอบคุณหลายๆนะครับ ที่เสียสละเวลามารับชมคลิปผมนะครับ สวัสดีครับ